สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็พบกับช่อง J.ไดโนงับนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดน้อง Castorice หรือที่คนไทยหลายๆคนเรียกกันว่า น้องข้าวสุดน่ารักนั่นเอง วันนี้ก็จะมาเปิดน้องกับประจำตัวกันนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ สิบ โลแรกกัน ยังไม่ออกไปกันต่อ เฮ้ยทุกคนมาแล้ว นี่เพิ่งจะ ยี่สิบ โลนะเนี่ย Oh my god จงไม่หลุดเลท อมเพียง ว้าว คือแบบว่า น้องเขารักฉัน น้องน่ารักมาก สวยมาก โอเคครับไปหนึ่งกลุ่ม ต่อไปก็ประจำตัวของน้อง เรามีอีก ห้าสิบ โลเท่านั้น ไปกันต่อค่ะ ยังไม่ออกนะคะ สิบ โลแรก ยี่สิบ โล เฮ้ย เหมือนน้องข้าวเลยอะ ทุกคน สีทองอีกแล้ว แทนแทน ว้าว น้องข้าวแบบใจดีกับเราสุดๆอะ น่ารักไปไหนอะ และนี่คือโฉมหน้าของคนสวยและน่ารักที่สุด ทุกคนดู สวยเสเหลือเกิน เรามาดูแบบว่าท่าทางแอนิเมชันน้องหนึ่งกลุ่มนะคะ นี่ น่ารักมากเลยอะ และอย่างสุดท้ายก็ถึงเวลาต้องบอกลากันแล้ว ขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย